ชาดก ห้าร้อย ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อรรถกถา ผันทนชาดก ชาดกว่าด้วยการผูกเวรของหมีและไม้ตะคร้อ ณ วันหนึ่งพระศาสดาเสด็จประทับอยู่ ณ ฝั่งแม่น้ำโรหิณี ทรงเอ่ยถึงพระญาติ แล้วตรัสว่า ขอถวายพระพร มหาบพิตรทั้งหลาย จากนั้นพระองค์ได้ทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าให้ฟัง โดยมีใจความดังนี้ว่า ในอดีตกาล ในหิมวันตประเทศ มีต้นตะคร้อใหญ่ มีหมีตัวหนึ่งเที่ยวหากินแล้วมานอนที่โคนไม้ตะคร้อนั้นเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง มีลมพัดกิ่งไม้แห้งได้หักลงตกถูกคอหมีที่กำลังนอนอย่างสบายอารมณ์ ขณะนั้นกิ่งไม้ทิ่มก็สะดุ้งตกใจ เกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีเวลาให้คิดมากเท่าไหร่นัก ด้วยอารามตกใจ เจ้าหมีก็ลุกขึ้นวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว ออกไปจากบริเวณ เมื่อเวลาผ่านไปชั่วครู่ หมีตัวเดิมก็กลับมายังโคนต้นไม้อีกครั้ง แล้วเริ่มสำรวจว่าเมื่อเช้าที่ตนโดนนั้นคืออะไร หมีตัวนั้นพยายามมองหาต้นเหตุแต่ก็หาเจอไม่ หรือว่าเป็นพวกราชสีห์หรือพยัคฆ์อื่นๆ แต่ก็ไม่น่าเป็นไปได้ ความเป็นไปได้นั้นก็มีเพียงเทพยดาเท่านั้น ต้นไม้นี้ไม่อาจทนดูเรานอนได้ เอาเถิด คงได้รู้กัน พร้อมกับขู่คอกรุกขเทวดาว่า สัตว์ตัวอื่นกินใบต้นไม้ของเจ้า เจ้ายังทนได้ ข้าแค่นอนเท่านั้น แค่นี้ก็ไม่ได้ รุกขเทวดางงกับความคิดของหมีป่า อะไรของเธอ ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย คิดไปเองทั้งนั้น ทั้งคู่ยืนเถียงกันไปมา จนหมีป่าเอ่ยขึ้นว่า คอยดูนะ อีกสองสามวัน ข้าจะให้คนมาขุดต้นไม้ของเจ้าทั้งรากทั้งโคนเลย หลังจากที่ทั้งสองทะเลาะกัน หมีป่าจึงปลีกตัวออกมาเที่ยวเสาะหาคนมาโค่นต้นไม้ จนกระทั่งวันหนึ่ง หมีป่าเดินวนไปวนมาหาคนที่กำลังจะมาตัดไม้ในป่า จนกระทั่งเจอเข้ากับชายสามคน ถือพร้าและขวาน ซึ่งกำลังสนทนากันเรื่องต้นไม้ หมีป่าที่ได้ยินจึงเดินเข้าไปหากลุ่มคนทั้งสาม นายท่าน นายท่าน เสียงของหมีป่าเอ่ยขึ้น ชายหนุ่มเห็นหมีพูดได้ก็ตกใจ พร้อมกับอุทานว่า ตั้งแต่พวกเราเกิดมาเพิ่งเคยเห็นหมีพูดได้ ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ท่านมาตัดไม้ในป่านี้ใช่ไหม ใช่ เราว่าจะทำรถคันใหม่ เลยเข้ามาที่นี่ งั้นเชิญตามเรามาเลย ชายทั้งสามเดินตามหมีป่าไป จนกระทั่งถึงต้นคร้อใหญ่ เชิญตัดต้นนี้ได้เลยท่าน จากนั้นหมีป่าก็เดินจากไป ขณะนั้นช่างไม้เตรียมตัวจะตัดต้นคร้อใหญ่ รุกขเทวดาเห็นเข้า ได้รำพันออกมา ความจริงแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย มาผูกอาฆาตกันอย่างนั้นไม่ได้การละ ขืนปล่อยไว้อย่างนี้ไม่มีบ้านอยู่แน่ จึงจำแลงเป็นคนทำงานในป่าที่บังเอิญผ่านมา แล้วถามว่า ท่านได้ต้นไม้ที่เหมาะแล้วหรือ แล้วตัดไปทำอะไร อ๋อ พวกเราทำล้อรถ แล้วทำไมถึงมาเจอต้นไม้นี้ล่ะ หมีตัวหนึ่งบอกมา ดีแล้วที่หมีนั้นบอก รถคงจะงามมากแน่ๆ ถ้าได้ไม้นี้ แต่เมื่อท่านลอกหนังคอหมีประมาณสี่นิ้ว แล้วเอาหนังนั้นหุ้มล้อรถ ดุจหุ้มด้วยแผ่นเหล็ก ล้อรถก็จะแข็งแกร่ง แข็งแรง พวกท่านสามารถขายได้ในราคาที่สูง ชายทั้งสามได้ยินดังนั้นก็ถามกลับทันทีว่า แล้วอย่างนี้เราได้หนังหมีมาจากไหนเล่า จะที่ไหนเล่า ก็ที่นำท่านมาไง ส่วนเรื่องต้นไม้ท่านไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่ายังไงก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้ เป็นความคิดที่ดี ได้เลย งั้นเราไปหาหมีตนนั้นกันเถิด จากนั้นคนทั้งสามก็เดินออกตามหา แล้วพูดว่า ให้ช่วยพาหาต้นไม้อีกต้นหนึ่งได้ไหม ได้สิยินดีเลย จากนั้นหมีป่านำชายทั้งสามไป ถึงแล้ว ขณะที่กำลังเผลอ ขวานอันใหญ่ก็ฟันไปที่คอหมีทันที จากนั้นชายทั้งสามถลกหนังกินเนื้อที่เหลือ แล้วค่อยกลับไปตัดต้นไม้ เป็นอันว่ารุกขเทวดาจองเวรสำเร็จ พระศาสดาทรงถือเอายอดแห่งเทศนาด้วยพระนิพพานด้วยประการฉะนี้ พระราชาทั้งหลายทรงสดับธรรมกถาของพระองค์แล้ว ต่างก็ทรงสมัครสมานกันได้ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า เทวดาผู้สิงอยู่ในราวป่านั้น ฟังเรื่องราวนั้นในครั้งนั้น เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก ห้าร้อย ชาติในคราวต่อไปขอขอบพระคุณค่ะ